สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผม คลิปนี้นะครับเป็นสรุปผลลาวพัฒนานะครับ ของวันที่ สิบ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก่อนไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยครับผม ขอให้รวยให้รวยให้รวยนะครับผมมาดูตัวเลขกันเลยนะครับ ช่องเลขนาคราช ประจำวันที่ สิบ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนา เด่นบนล่างเลขนาคราชให้ไปศูนย์กับเก้า เข้า <coughs> เด่นบนล่างนะครับผมให้ไปที่ศูนย์กับเก้า เข้าศูนย์นะครับผม เข้าศูนย์นะครับ กับเก้านะครับผมห้าไม่เข้านะครับผม รูดบนให้รูดศูนย์นะครับผมให้รูดศูนย์ ครับผมไปออกล่างนะครับ ให้รูดห้าผิดนะครับผม ก็เข้าตัวเด่นนะครับ ศูนย์กับเก้านะครับกับตัวรูดนะครับผลออกนะครับ ล่างออกศูนย์แปดนะครับ บนออกเจ็ดเก้า สามตัวบนออก แปดเจ็ดเก้านะครับผม ก็หวังว่า เอฟ ซี คงจะมีโชคมีลาภนะครับผมกับช่องเลขนาคราช เดี๋ยวมาตามต่อครับผมเดี๋ยวเลขนาคราชจะให้ ลาวพัฒนา งวดวันที่สิบ สาม พฤศจิกายนหกหกไปเลยนะครับผมสวัสดีครับ